สวัสดีครับพบกับ channel ของ Re-Fav นะฮะ ก็ต้องบอกว่าชื่อ channel ใหม่เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวคลิปสองแล้วยังงงว่า เอ้ย นี่มันสุดเบนไม่ใช่เหรออ่ะประมาณนั้น แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะฮะ ก็วันนี้เนื่องจากมีน้องท่านหนึ่งนะฮะ ก็ เข้ามามีคอมเมนต์ถามเกี่ยวกับตัว Neva Uno นะ Neva Uno ตัวนี้นะฮะว่า เออเขามีฟังก์ชันที่เรียกว่า Loopback นะฮะ เอาไว้ทำอะไร ก็ ประมาณหนึ่งนะ ผมก็ ไอตัวเครื่องข้างบนผมก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่ามานั่งนั่งเล่นๆดูก็จริงๆถามว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้ไหมก็ถ้าบอกเล่นลึกๆเนี่ย เราสามารถที่จะ เอ่อ arrange มันได้นะฮะ ว่าเหมือนกับเช่นตัวเนี้ย อันนี้แค่สอง input เราจะสามารถสร้างมันทำเอ่อ visual input เพิ่มขึ้นมาได้เป็น สาม สี่ ประมาณนั้นนะ เนี่ยมันทำให้มี input ได้อีก สี่ ตัว ถ้าบอกว่าเราจะ เอ่อเขาเรียกว่า เพิ่มเสียงให้มันเป็นสเตอริโอหรือประมาณนั้นน่ะ ให้มันมีมิติของเสียงมากขึ้นสามารถทำได้นะ ตัวเล็กเนี่ยแจ๋วมากผมว่านะ ก็ จริงๆยังไม่เคยลองทำกับ <laughs> Neva Uno นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ มาผมว่าน่าจะคล้ายๆกัน โอเค เดี๋ยวเราผมจะ capture หน้าจอด้วยแล้วไปคุยกัน ที่หน้าจอไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกันในโปรแกรม Vegas นะฮะสำหรับน้องหลายท่านผมว่าอยากจะ ไม่อยากจะเอาหา backing track มาวางนะฮะเขาบอกว่าบางคนก็บอกว่ามันยากเกินไป <laughs> สำหรับการวาง backing track อยากเล่นสดๆ เปิดเพลงเข้าไปแล้วก็เล่นไปด้วยเลย ประมาณนั้นก็เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้สามารถที่จะ ทำให้มันมีเสียงไปพร้อมกันได้ใน Vegas นะฮะ โดยที่เรามามาแต่งที่ Directware Routing นะฮะ เดี๋ยวมาเปิดที่ Vegas เลยแล้วกันนะฮะ ผมว่า Vegas ผมว่าน้องๆหลายคนก็อาจจะใช้อยู่นะฮะแล้วก็อาจจะหาวิธีอยู่ด้วยมั้งไม่แน่ใจ <laughs> เอาโอเค ก็เข้าไป Pre Reference แล้วก็เลือกเป็น Neva Uno นะฮะ เพราะว่าตัวนี้ต้องเป็น driver ของเขานะฮะ จากนั้นเราก็สร้าง track ขึ้นมาเลย ปกติ track track audio นะ ถ้าเราจะอัดเสียงแบบนั้น ผม track สร้าง track audio ขึ้นมา ปกติแล้วถ้าบอกว่าเราเล่นอย่างนี้ เราเสียบหนึ่ง input ใช่ไหมฮะ เราดูที่หน้าจอ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นแค่ มีสัญญาณเสียงแค่ช่องเดียวนะฮะ ตรงแถบเพียว อันนี้เท่ากับว่ามันดังข้างเดียว จริงไหมเดี๋ยวผมจะ ไปเรื่อยๆเลย อันนี้เราเปิดมาเพื่อจะ ให้มีสอง input นะสอง input ก็ไม่ยากนะฮะ เราก็แค่จ้ำตรงนี้เข้าไปนะ ส่วนตัวนี้ ที่เป็น direct เอ่อ loop back เนี่ย ก็ไม่ต้องทำอะไรมัน เพราะเรายังไม่ได้ใช้ visual สาม สี่ นะเข้ามา เราใช้แค่หนึ่งกับสอง เราก็เอาตัวเนี้ย ไปเข้า in ของ channel สอง เข้าไปแบบนี้นะฮะ ผมก็จะมีสอง track ละ เห็นไหมฮะ จบแล้ว ก็คือตรงนี้เราสามารถที่จะทำ เล่น เข้าไปในหนึ่ง input ทำให้ออกเป็นเหมือนสอง input ได้ อ่า อ่ะจากนั้นเราจะ เอา เพลงเปิดเพลงอ่ะผมเปิดเพลงเข้าไป เดี๋ยวหาเพลงที่เป็น backing track นะฮะแบบนี้ อ่ะตอนนี้มันยังไม่เข้านะให้ไม่มีสัญญาณเข้า เห็นไหมฮะมันไม่มีแถบอะไรขึ้นมาเราก็ใช้ตัว ดับเบิลยู ดี เอ็ม เข้าไปร่วมกับ เอ เอส ไอ โอ ได้ของเขานะฮะเช่นเราก็ดึงไปแบบนี้เลยนะฮะ อย่างนี้นะ เห็นไหมได้มาหนึ่ง track ละ คือเอาเอาของสัญญาณตรงเนี้ยไปเข้า in นะฮะเหมือนกันตัวนี้เราก็เอาไปเข้า in เห็นไหมฮะนี่เราก็ได้ดนตรีละเรียบร้อยเราจะอัดเสียงไปพร้อมกันก็เล่นกีตาร์อะไรเข้าไปเลย อ่ะประมาณนี้นะเราก็จะสามารถที่จะ หยุดก่อน ผมหยุด สำหรับ ตัว Vegas นะ Vegas Pro ก็ใช้แบบนี้เลยเดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังดูนะว่าเสียงมันออกมาจะเป็นยังไงอันนี้ตอนแรกเสียงที่เราอัด นะฮะ อันนี้คือมันเป็นกีตาร์เสียง dry เนาะเสียงปกติ อ่ามันจะดังอยู่ จะดังอยู่ข้างเดียวใช่ไหมฮะ อันนี้ดังอยู่ข้างเดียว ดังอยู่ข้างเดียวแล้วจากนั้นเราก็ที่บอกว่าเราทำเป็นสอง track ก็จะดังสองข้างแล้ว จากนั้นเราก็เอาเพลงเข้ามาในการใช้ร่วมกันกับ อันนี้ตอนแรกมา track เดียวใช่ไหมฮะเสียงเดียวข้างเดียวเดี๋ยวจะให้มันมาสองข้าง อ่าที่บอกก็คือรูปนี้ ทีนี้เราก็เล่นกีตาร์ไปพร้อมกันได้เลย ใช่ไหม อ่ะประมาณนี้ผมก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยยังไงก็เดี๋ยวมันเป็นวิธีการนะเป็น guideline ผมไม่ได้ยินเสียงไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปมันก็เลยไม่รู้ว่ามันดัง สองข้างหรือเปล่าไม่แน่ใจมันอาจจะแบบมันอาจจะดึงกันไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูแล้วกันอันนี้ในเบื้องต้นที่จะเป็น Vegas นะฮะก็ใช้งานสามารถที่จะเอา Loopback ตัว Routing มาใช้งานได้ประมาณนี้อ่ะคร่าวๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่า ออกเอาออกไปจากนั้นเดี๋ยวเราไปพูดถึงการที่จะ loopback ให้มันเกิดเป็น visual แบบ สามสี่ ด้วยดีกว่านะฮะใน พวกโปรแกรมทำเพลงทั่วไปนะฮะผมลองเข้าเวก Cubase Cubase โอ้ยนึกไม่ออกนะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกันกับ Cubase ดูบ้างเมื่อกี้ที่เราจะ ใช้ กับ Vegas ใช่ไหมตอนแรกเดี๋ยวเราไปลอง Cubase ว่าเราเอามาทำอะไรได้บ้าง ก็แล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้กันแล้วกันนะฮะสำหรับ Loopback ก็ มันเหมือนกับเป็นการอัดซ้ำได้อัดย้อนกลับไปได้ประมาณนั้นถ้าเราอัดเสียงไปแล้วอืม จะเรียกว่าไงอะผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไร ถ้าบอกว่าลงลึกๆก็ อาจจะมีประโยชน์นะฮะก็ลองดูนะฮะ คือตอนนี้มันมีคำว่า input และ output เดี๋ยวผมเข้าไปที่ Studio Setup อ่าต้องเป็น Neva Uno นะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นตัวตัวมันเองเนี่ย ถ้าเริ่มจุดเริ่มต้นที่เอาไว้ใช้งานนะฮะ มันจะมี playback กับ recording ถ้าบอกเป็น สาม สี่ visual เนี่ย เราสามารถที่จะอัด track ที่เราอัดไปแล้วอะอัด track ของมันเพิ่มขึ้นมาได้อีก โดยที่อัดตัวมันเองอะประมาณนั้นอะถ้า loop แบบนั้นสามารถทำได้ หรือเราจะเบื้องต้น อ่าผมนี้ผมยังไม่ได้แก้ไขอะไรนะ มันเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วผมจะสร้าง track ขึ้นมาหนึ่ง track แล้วกันนะฮะ track ที่เป็น track mono นะฮะ อ่ามี configuration เป็น stereo ก็ไม่เป็นไร โอเค เป็นหนึ่ง นะฮะ ลองสร้าง track แบบนี้มา แล้วเราใช้กับพวก เอฟเฟกเข้าไปนะฮะ ผมเปิดเป็นสเตอริโอก็ได้นะ นะฮะ ตอนนี้ถ้าบอกว่าเรามีสเตอริโอแต่ว่า Input ใช่ไหมฮะ มันเขียนว่า Input Mode ที่เป็นสเตอริโอ แต่เราไม่ได้เป็นสเตอริโอเราเป็น mono นะฮะ เพราะว่าเราใช้ตัวเนี้ยมันแค่ช่องเดียว อ่า ถ้าเราเลือกเป็นสเตอริโอ มิติของเสียงมีความต่างกันแน่นอนนะฮะ ใช้วิธีนี้ง่ายๆ เราสามารถที่จะเอาตัว Direct Directware Routing เนี่ยเข้ามาช่วยได้นะฮะ ก็คือ ทำเหมือนกันกับที่เป็นตัว Vegas นะฮะ ก็คือเลือก เหมือนกับเรามีสอง Input เข้าไปแบบนี้นะฮะ ก็ดังดึงเขียวเข้าไปให้มันเกิด เสียงจะเต็มขึ้นเลยนะฮะ เหมือนกับเรามีเป็นสเตอริโอจริงๆนะฮะ อ่ะไหน เป็นแบบนี้นะ โอเค นี่ แบบนี้ เหมือนตอนนี้เราได้เป็นสเตอริโอจริงๆ เพราะว่ามันออกเป็นออกเป็นสอง track ใช่ไหม ถ้าเรานี่ออกไป นะ เห็นไหมฮะ ขึ้นอันเดียว แถบขึ้นอันเดียวนะ ถ้าเราบอกเราลากมาให้เป็นสอง input เลย อ่า เสียงเต็มขึ้นเลยนะ มันมีเหมือนกับมีเข้ามาช่วยอะประมาณนั้น พอเราเลือกเป็นสเตอริโอเรียบร้อย เดี๋ยวผมลองอัดเสียงเข้าไปดู แล้วเราจะ เอาเดี๋ยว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  ปิดไปอันนี้สเตอริโอนะ เริ่มต้นใหม่ดีกว่า อ่ะ อ่าประมาณนี้นะ ถ้าเราเปิดฟังมันก็จะเสียงมันก็จะค่อนข้างจะเต็มกว่านะเหมือนเหมือนได้มีสอง มีสอง input เข้ามา อ่าเดี๋ยวผมจะอัดต่อไปแล้วกันจะได้เห็นภาพว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวนี้ให้เป็นสอง input เข้ามาจะ เป็นยังไงนะฮะ อัดต่อไปเลย ว่าสัญญาณจะเบากว่าหรือเปล่านะฮะ ก็มีความใกล้เคียง <laughs> มันก็แทบจะไม่แตกต่างแต่ว่าผมว่าน้ำเสียงมันมีความแตกต่างกันอยู่นะไปลองเล่นกันดูแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดดู อ๋อผมยังเลือก ประมาณว่าช่องเดียวมันก็อาจจะ เอ่อผมว่ามันมี dynamic ของเสียงมันมีความต่างกันอยู่นิดหนึ่งนะอันนี้ในกรณีที่เราจะเราใช้ด้าน Input มันนะแบบนี้หรือเราจะดึง Input ให้เป็น สาม สี่ อะไรก็แล้วแต่เราต้องก็ต้องสร้าง Visual Track ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ประมาณนั้นนะเรามีสอง Input เราอาจจะ Input นี้ไปไว้นู่นไปนี่ก็แล้วแต่ลากกันมาให้เป็นสีเขียว แบบนี้นะฮะก็คือออก สาม สี่ ให้มีอีกสองช่องขึ้นมาได้ แต่เป็น track สำหรับอัดอัดเสียงอ่าประมาณนะ track สำหรับอัดเสียงแล้วทำยังไง เอ่อตอนนี้ผม ไม่ทำอะไรมันปิดไปก็ได้เพราะว่าผมไม่เล่นไม่เล่น Input ละผมจะใช้ Output มันนะครับผมจะสร้าง Output ขึ้นมาเป็น สาม สี่ นะฮะ อัด อ่าเป็น สาม สี่ แบบนี้เอ่อต้องเป็นสเตอริโอเนาะ เพื่อจะอัดเสียงมันอ่า อันนี้อ่าโอเค ผมก็จะอัดเสียง track ตัวของมันเองที่เราอัดไปข้างบนเนี่ยอ่าไม่ต้องเปิดอะไรนะเปิดเสร็จปั๊บ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมต้องกดอัดด้วย ปึ๊บ เห็นไหมตอนนี้ยังอัดไม่ได้เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเรายังไม่ได้แก้ตรงนี้มันนะฮะ ให้เป็นตรงนี้นะ เห็นไหมฮะมีสัญญาณเพิ่มขึ้นมาแล้วเราได้ track เป็น สเตอริโอสอง track เข้ามาแล้วนะฮะก็คือการสร้าง Visual Track ขึ้นมา จาก mono เราทำเป็นสเตอริโอสอง track แบบนี้ขึ้นมาได้นะฮะมันก็ผมว่ามันค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลายแล้วเราก็ไปประยุกต์ใช้เอานะผมผมเอานี่ลง Visual Track มันก็จะไม่มีนะฮะ เอาขึ้นไปอีก มันก็เหมือนการแบบ เอาสัญญาณมาลูปกลับนั่นเองนะฮะถ้าเราจะใช้แบบอัดเสียงแบบนี้แต่เอาไว้แก้ทำอะไรก็ประยุกต์ใช้กันเอาเองนะฮะต้องบอกว่าพอเราได้ track ตรงนี้มาใช่ไหมมันเป็น track เสียงที่เป็นเสียงที่อัดของเรา อ่าลูก อ่าเสียงเป็นแบบนี้นะถ้าเดี๋ยวผมลองจะใส่เอฟเฟกต์อื่นๆเข้าไปดูมันจะมีความแตกต่างกันขนาดไหนถ้าเกิดว่าเราจะ เอา track อะมาใช้งานในรูปแบบที่จะอันนี้เป็นสเตอริโอเหมือนกับ visual แปลว่ามันมันหลอกใช่ไหมมันทำเหมือนกับ drive หลอกขึ้นมาเสียง ช่อง input หลอกเข้ามาเพื่อเราจะเอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นเช่นผมว่าเราจะใส่เอฟเฟกต์ตัวอื่นผมจะเอา auto pan ใส่เข้าไปในตัวล่างนี้นะฮะ เป็นยังไง เอาเอาฟังตัวล่างสิ <laughs> อ่าประมาณนี้มันก็จะกลายเป็น อ่ามันจะวิ่งแบบโหวิ่งดีเลย อ่าประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองใส่เอฟเฟกต์ข้างบนจริงๆมันก็ ไม่แตกต่างกันหรอกแล้วเราค่อยใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตรงนี้มันเป็นตัวอัดเสียงของตัวนั้นนะว่างั้นเถอะเราจะ Copy มันหรือจะทำอะไรมันก็แล้วแต่เราผมก็ จริงๆก็บอกตรงว่าไม่ค่อยได้ใช้นะฮะแต่ว่า ถ้าทำงานลึกๆผมว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ใช้งาน ลองเปิดพร้อมกันสองอัน แต่ผมไม่เอาตัวตัวแผ่นตัวนี้ ผมว่าเอาไว้ เสริมทับก็ได้นะ <laughs> ทำเป็นแบบ Visual Track แบบนี้หรือว่าเราจะสร้าง track มันเพื่อ ทำให้มิติเสียงมันมีมากขึ้นก็น่าจะได้นะฮะสำหรับ สำหรับสำหรับตัวเนี้ยเออ เราไม่อัดเสียงแล้วก็เอาไว้ที่เดิมนะฮะถ้าเราอยากจะ recording มันแล้วก็เหมือนกับเป็นการอัดตัวมันเองประมาณนั้นนะฮะนี่ใน Cubase มันก็จะประมาณนี้แหละผมก็ ใช้ประมาณนี้นะ ส่วน routing เราก็เลือก input เอาว่าจะให้มันออก input อะไรก็ตามใจเราถ้าเรามี input ผมเสียบกีตาร์อยู่ช่องเดียวผมจะให้มันออกช่องสามให้มันออกช่องสี่ ให้มัน มีหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราจะสามารถสร้าง track แบบนี้ได้นะฮะ track add track เข้าไป เห็นไหมฮะมันจะมีเลือกให้เราเลือกตั้ง กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะมันมี input ให้เราตั้ง หกแบบนะที่เราจะเลือกใช้งานนะมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะถ้าบอกว่าเราจะอัด อะไรที่มันมีมิติของเสียงหรือจะอัดอะไรที่มันแบบมีความแตกต่างของเสียงหรือจะวางลำโพงหรือจะวางไมค์ที่แตกต่างกันประมาณนั้นแล้วก็สร้าง เอ่อ Visual Track ขึ้นมาเพิ่มเติมเพื่อจะเหมือนสร้างเหมือนกับว่าเออตัวนี้เป็นไมค์จ่อแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ไมค์อะไรประมาณนั้นก็ได้นะฮะมันทำให้เกิดมิติของเสียงหลากหลายได้เช่นกันนะสำหรับการสร้างตัว Visual Track แบบนี้นะฮะก็คือของ Virtual เนี่ย Virtual นะ Virtual Visual นั่นแหละนะก็ได้ประโยชน์นะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเล่นลึกๆก็อาจจะมีมีประโยชน์สำหรับคนที่เอาไว้ทำงาน ก็ลองจับคู่มันดูแล้วกันนะฮะว่าจะจับคู่มันคู่ไหนที่เป็น Input Output อะไรก็แล้วแต่ มันก็เลือกไปลากไปไหนก็ได้อย่างนี้แหละ ลากแต่ต้องบอกว่าอันนี้คือ Output Input เห็นไหม Input กับ Input เจอกันนะฮะ ผมจะ Output นี้มาใส่ <coughs> แบบนี้ ก็ได้นะประมาณนะ Output ของช่องหนึ่งแล้วเรามีสัญญาณช่องหนึ่งอยู่แล้วอย่างเงี้ย เราก็มาเข้าตรงนี้ก็ได้ Input แบบนี้นะแต่ตรงนี้ต้องไม่มีนะ <laughs> มันก็จะ สร้าง track อีกแบบหนึ่งเราเวลาเราอัดเสียงเราอยากจะได้อะไรมันค่อนข้างที่จะ มันจะเป็นเฉพาะจุดเฉพาะคนที่เอาไว้ใช้งานนะฮะก็ลองเอาไว้เล่นดูก็แล้วกันนะหลักๆก็ ผมว่าก็น่าจะเป็นการแบบอัดเสียง Copy เสียงขึ้นมาอะไรประมาณนั้นเพื่อจะ ลูปเสียงนั่นแหละอาลูปเสียงย้อนหลังประมาณนั้นมากกว่านะฮะ แต่ว่าอื่นๆไม่แน่ใจ อาจจะเอาไว้ทำงานพวกดีเจพวกอะไรได้ด้วยอันนี้พอดีผมไม่มีพวกโปรแกรมพวกนั้นนะฮะที่เอาจะมาใช้งานผมก็จะเล่นอัดกีตาร์แล้วส่วนใหญ่ก็กีตาร์ก็จะไม่ได้ทำลูปทำอะไรที่ เอามาดึงให้มันเกิดเสียง ย้อนกลับหรืออัดเอาไว้หรืออะไรประมาณนั้นนะมันก็ อ่าแล้วแต่ถ้าบอกว่าสไตล์ดีเจประมาณนั้นสไตล์ดีเจผมว่าน่าจะมีประโยชน์กว่า ในการที่เราจะเอ่อเล่นอะไรที่ย้อนกลับแล้วก็ทำเพลงที่เหมือนกับมีเสียงที่เราอัดไว้แล้วเราอยากจะให้มัน replay ย้อนกลับถอยหลังหรืออะไรประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกับการที่เราจะเอาตัว Directware Routing เนี่ยมาใช้งานนะฮะแล้วก็ จะ loop เสียงยังไงให้มัน เพื่อเป็นการอัดเสียงเข้าไปด้วยเหมือนกับคนที่เขาทำพวก อี ดี เอ็ม พวกอะไรประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้นน่าจะเหมาะสมกว่าอาจจะ ไปเหมาะกับพวกโปรแกรมที่ทำ beat พวก Fruity Loops Studio อะไรเงี้ยน่าจะทำงานเข้ากันได้มากกว่านะประมาณนั้นก็ เท่าที่ผมเข้าใจ <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ผมจะอัดกีตาร์มากกว่าจะไม่ค่อยได้ มาเล่นอะไรที่เป็นแบบ sound เท่าไหร่ sound beat sound อะไรก็ไม่ค่อยได้ทำนะฮะ แต่ว่ารูปลักษณ์การทำงานเราก็ ต้องลองไปประยุกต์ใช้กับของเราเองดูแต่หลักๆที่บอกว่าเทสอัดกีตาร์ทำ cover มันก็ง่ายๆถ้าบอกใครจะทำก็ เอา loop เสียงเข้ามาแล้วก็เล่นไปพร้อมกันเลยก็ได้เหมือนกับเราอัด แบบเนี้ยที่ผมทำในตัว Vegas Pro แบบนั้นนะฮะก็เล่นไปด้วยอัดไปด้วยได้เลยนะฮะหรือเราจะ ไลฟ์สดอะไรต่างๆนานาเราอัดไปด้วยอีกก็ มันอยู่ที่ คนที่ใช้งานมากกว่าว่าจะไปยุกใช้ไปในด้านไหนนะโอเคคลิปนี้ก็น่าจะ พอจะเป็นประโยชน์มั้ง <laughs> ประมาณนี้สำหรับน้องที่สอบถามมานะฮะก็ ลองลองเอาไปใช้กันแล้วว่าแต่ละคนเอาไปทำอะไรกันได้นะฮะผมก็เนี้ยยกตัวอย่างให้ดูประมาณนี้แหละนะฮะ อืม โอเคคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ก็แล้วกันนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ